สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ รอบเช้าเช้านะครับ ก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกเช่นเคยนะครับนะรอบเช้าในชุดนี้นะครับ ก็บอกคำเดียวเลยพี่หนึ่งถาดอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมราคาแบบรัวๆให้พี่ๆสมาชิกเลยในชุดรอบเช้านะพี่ดานนะครับ เป็นช่วงราคาโปรโมชั่นเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับ ในหนึ่งชุดในชุดชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มให้แล้วกันพี่สำหรับรายการแรกนะครับ รายการแรกในชุดนี้นะครับดูเด็ดอีกเช่นเคยนะครับเปิดไปดูมาด้วยนะพี่นะพระปิตานะครับ ดูโดยส่วนตัวนะ ผมคิดว่าเป็นหลวงปู่ทิมแน่นอนนะครับ มีเลขสามครับพี่นะครับ เนื้อดูความแห้งเนี่ย อ่าพี่ดูโซนเนื้อเขานะนะครับ ออกเป็นเนื้อแบบคล้ายๆ แบบเนื้อออกโซนตะกั่วเนาะ พี่ดูความแห้งเนี่ย อ่าดูความแห้งแล้วตรงนี้เป็นเลขสาม เห็นไหมพี่นะครับ ตรงนี้เป็นเลขสามนะครับพี่จ๋าตรงนี้เป็นเลขสามนะพี่นันนะครับ ชัดลึกนะครับชัดลึกได้ได้เดิม นะครับพี่จ๋าชัดลึกและได้เดิมครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เอาไปในราคาแบบเบาๆสามร้อยบาท นะครับ เดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้พี่แนวเอาสามร้อยเบาๆนะครับสามร้อยแล้วก็นางพญาครับพี่นะครับ นางพญาองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับเล็กสวยนะ นะครับสำหรับนางพญาครับพี่นะครับ เนื้อออกโซนดำ เห็นไหมเนื้อออกโซนดำเขาเขาเรียกว่าดำนางพญาครับพี่นะเป็นพิมพ์เล็กนะโอ้โหโซนเนื้อแบบนี้เขาเรียกโซนเนื้อแกร่งพี่ นะครับเนื้อแกร่งเนื้อแห้งเนื้อเก่าเลยนะเอา สามร้อยบาทนะครับสำหรับนางพญาพิมพ์เล็กนะเอาไปสามร้อยบาทนะครับนางพญาพิมพ์เล็กสามร้อยนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆผมไม่อยากพี่ๆได้พลาดเลยนะพี่นะนะสำหรับหลวงปู่บุญจะพี่เนื้ออ่าเขาเรียกเนื้อผงยานะครับอ่าในในในซอกลึกๆอาจจะมีคราบทองบ้างนะครับนะปราปนมานะครับ อาจจะมีคราบทองบ้างครับพี่นะครับอันนี้เดิมครับพี่และยันเดิมๆด้วยนะครับและได้ยันเดิมๆด้วยครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นันนะครับ เอาสามร้อยบาท นะครับพี่ๆยันเดิมๆนะครับโอ้จัดไปดีพี่นะครับ ราคาแบบนี้นะนะครับเราก็องค์นี้ครับพี่นะครับ องค์นี้เป็นจันรอยหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับ องค์นี้มีเส้นเกษา จันรอยหลวงปู่ทิมนะครับ มีเส้นเกษาครับพี่นะครับนี่เป็นเส้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเส้นเกษาแบบแผ่วบาง นะครับพี่พี่จ๋าเส้นเกษาแบบแผ่วบาง โอ้พระสวยมากเราขอขอพูดตรงนี้เลยพี่พระสวยมาก นะหลวงปู่ทิมนะ เอา เอาสามร้อยปู่ทิมวัดพระหาดไร่ครับพี่ทางเราจัดให้นะครับในชุดรอบเช้านะสามร้อยบาทนะครับเราก็ไปได้ลีลาเม็ดขนุนครับพี่นะโอ้โหเม็ดนี้ครับพี่ขออนุญาตใช้คำว่าเม็ดแกร่งเม็ดเก่าเม็ดดั้งเดิมและธรรมชาติ นะครับเห็นไหมนี่เม็ดเก่าเม็ดแกร่งเม็ดดั้งเดิมและเม็ดธรรมชาติครับพี่นะลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะนับในชุดรอบเช้า เนื้อแบบนี้ครับพี่เขาเรียกว่าโซนเนื้อกำแพงเพชรอยู่แล้ว สามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าสามร้อยบาทนะครับมาที่มาแบ่งกันเลยพี่นะครับสามร้อยองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโตครับพี่นะครับพ่อโตวช วัดบ้านเชียนนะครับนะสำหรับหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่นะครับอ่าจริงๆผมชื่นชอบธรรมชาติการหล่อโบราณของเขานะนะครับสำหรับหลวงพ่อโตพี่นะครับผมชื่นชอบธรรมชาติเลยร่องรอยการหล่อโบราณเขาชัดเจนครับพี่นะครับหลวงพ่อโตวช นะครับพี่จ๋าวชเอาสามร้อยบาทนะครับยาวๆไปพี่นะราคาแบบนี้นะใช้คำเดียวเลยพี่ยาวๆไปเลยพี่นะครับมเหสวน นะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นมเหสวนหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวก็พี่กระแสโลหะชัดเจนนะครับพี่พี่อ่ะกระแสโลหะชัดเจนนะครับของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับพี่นะครับพ่อโบ้ยเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยเนื้อเก่าจริงๆครับพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะนะครับพี่จ๋าเอาไปสามร้อยบาทนะครับนี่เล่นกันท่ามกลางสายฝนเลยนะนะครับพี่จ๋าฝนตกอีกแล้วนะครับเล่นกันท่ามกลางสายฝนอันโปรยปลายเลยพี่นะได้ยินเสียงฝนไหมน่าจะได้ยินกันนะ <coughs> นะครับแล้วก็องค์นี้พี่ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับอ้าวเนื้อก็สวยจริงๆครับพี่นะครับไม่ใช่เนื้อธรรมดานะพี่นะนะครับพี่พี่จ๋านี่ตกกระจายผงสุพรรณนี่สำลักเลยเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นไงตกกระจายความงามนะครับพี่จ๋าตกกระจายความงามนะครับถึงก็สำลักเลยโอ้โหพี่ดูเนี่ยนะครับเนื้อละเอียดจริงๆพี่นะและงดงามนะเนื้อละเอียดและงดงามนะครับเอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับพระผงสุพรรณนะครับพี่จ๋าพระผงสุพรรณสามร้อยบาทนะครับพี่ๆไปกันต่อนะครับกับเต่าครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเต่ารุ่นสุขใจนะครับพี่จ๋าเต่ารุ่นสุขใจครับพี่นะพี่ดูโค้ดเนี่ยอ่าดูโค้ดดูร่องรอยการกดร่องรอยการตอก นะครับโค้ดธรรมชาติครับพี่นะครับไม่ใช่โค้ดธรรมดานะพี่นะเขาเรียกว่าโค้ดธรรมชาติครับพี่ นะครับสำหรับเต่านะครับพี่พี่จ๋าสำหรับเต่านะเต่าหลวงปู่เต่าหลวงพ่อหลิวนะครับรุ่นสุขใจครับพี่นะครับทอผิวไฟเดิมๆนะครับพี่จ๋าผิวไฟเดิมๆเลยพี่ เอาสามร้อยบาทนะครับพี่พี่อ่าสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วไปกันต่อนะครับอันนี้เป็นตะกรุดครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าตะกรุดใบลาน นะครับอันนี้เก่าจริงพี่เก่าจนป่นอ่ะ นะครับไม่ใช่เก่าธรรมดานะพี่นะเก่าจนป่นนะพี่ดูดิ เนี่ยพี่ดูด้านในนะครับพี่พี่ลองสังเกตจากด้านในนะนะครับพี่จ๋าใบลานแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่พี่ใบลานแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่นะครับอันนี้คือรักแบบว่าเขาเรียกรักล้าวรักลั่นรักแห้งจริงๆครับพี่ เห็นไหมรักล้าวรักรั่นรักแห้งจริงๆครับพี่ สามร้อยบาทนะครับตะกรุดใบลานนะครับหลวงพ่อแก้วนะพี่นะนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดสำหรับหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับหลังหนังสือวอจุดนะ โอ้พระสวยจริงพี่หลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือ วอจุดนะครับพี่เห็นไหมเห็นตัววอไหมวอจุด นะครับวัดช้างให้ครับพี่นะครับพี่จ๋าวัดช้างให้นะเอาเอาสามร้อยนะครับหลังหนังสือพี่หลวงปู่ทวดนะราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะอันนี้จะเป็น นะจะเป็นประคำมือพี่นะหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับพี่จ๋าประคำมือนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า ประคำมือเอาสามร้อยนะครับพี่ๆเนี่ยมาอยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยประคำมือนะนะครับเอาสามร้อยบาทแบบราคาแบบอ่าได้แบ่งปันเลยนะนะครับอ่าได้แบ่งปันเลยนะสามร้อยบาทนะครับประคำมือนะประคำมือแล้วก็องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้เป็นหลวงปู่สุขเหมือนกันนะครับพี่พี่จ๋าเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์พนมมือนะครับพี่พี่เป็นพิมพ์พนมมือเลยได้มาพร้อมกับประคำนี่แหละนะครับพี่พี่ได้มาพร้อมกับประคำนี่แหละพี่นี่ครับเห็นไหมเนื้อเนื้อเดิมๆเลย เนื้อเดิมเนื้อมาตรฐานเลยพี่สามร้อยบาทนะครับปู่สุขนะอันนี้เป็นเนื้อชินนะพี่นะนะชินเงินนะครับออกชินเงินเลยนะ ออกชินเงินออกค่าประหลอดเลยพี่เอาสามร้อยนะครับพี่พี่จ๋าสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็พ่อปานพี่ พ่อปานตรงนี้เนื้อสวย นะครับพี่จ๋าแม่เนื้อแม่กระแสเนื้อคราบความเก่านะครับหลวงพ่อปานเนี่ยพี่ เห็นไหมพี่นะหลวงพ่อปานนะอุดเดิมนะครับพี่พี่จ๋าอุดยังอยู่นะหลวงพ่อปานเนี่ยพี่นะครับอ่าพ่อปานเอาสามร้อยนะครับใครที่ชื่นชอบอ่าโซนผิวนะครับนะโซนผิวโซนเนื้อแบบนี้นะดูเนื้อดิ เห็นไหมดูโซนผิวดิผิวพรรณธรรมชาติและเนื้อเขานะเอาสามร้อยพี่พ่อปานนะครับเขาเรียกว่าคุดปีกแข็งเนาะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็องค์นี้พี่แล้วองค์นี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรซุ้มกอเนี่ยพี่อยากซุ้มกอกำแพงเพชรดูคาบดิเนี่ยเพิ่งได้มาเลยพี่คาบธรรมชาติความเก่าความแห้ง นะครับอ่าคาบธรรมชาติความเก่าความแห้งครับพี่ซอกแขนลึกปึ๊กปัก นะครับอ่าซอกแขนนะลึกปึ๊กปักเลยพี่นะครับธรรมชาติจริงๆดูดิ เห็นไหมดูดิ นี่หลังเป็นคลื่นเลยเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าหลังธรรมชาติจ้ะพี่หลังเป็นคลื่นเลยนะ สวย นะครับพี่พี่จ๋าสวยเดิมธรรมชาติเอาสามร้อยนะครับซุ้มกอซุ้มกอสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่ปู่สุขในพี่ดาข้างอู่ในพี่ดาวัดปากคลองมะขามเท่านะครับแดงชัดเจนเนื้อเขานะนะครับเนื้อแดงชัดเจนครับพี่นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับเอาสามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าปู่สุขปากคลองนะสามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็หลวงพ่อโตบางกระทิงครับพี่นะครับพี่จ๋าเนื้อโซนบางกระทิงชัดเจนเลยพี่พิมพ์มารวิชัยนะครับนะพี่พี่จ๋าปางมารวิชัยครับพี่นะครับพ่อโตบางกระทิง นะครับพี่พี่สวยจริงหลังปาดก้นหยิบนะครับอ่าหลังปาดก้นหยิบครับพี่พ่อโตบางกระทิงนะ เอาไปสามร้อยนะครับพี่พี่จ๋าพ่อโตบางกระทิงพี่สามร้อยบาทนะครับพ่อโตบางกระทิงสามร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นับสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยดูก้อนมวลสารเนี่ยนะครับวัดระฆังครับพี่ฐานแซมด้วยนะครับพี่พี่ดูดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนื้อเป็นก้อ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 นเลยนะครับฐานแซมวัดระฆังนะ โอ้โหเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนื้อธรรมชาติของเขาชัดเจนจริงพี่ด้านหลังเป็นไงใสคลิกเลยใสและเห็นมวลสาร เห็นไหมใสและเห็นมวลสารนี่คือธรรมชาติจริงๆครับพี่นะครับธรรมชาติแบบไม่ต้องไปหนีอ่ะเอาไปสามร้อยยี่สิบนะครับฐานแซมวัดระฆังพี่ได้รอบเช้าผมให้เลยนะนะครับพี่พี่จ๋าได้รอบเช้าผมให้เลยพี่เอาไปสามร้อยยี่สิบบาทนะครับพี่พี่จ๋าฐานแซมวัดระฆังนะครับสามสองศูนย์นะครับสามสองศูนย์แล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้เลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้เป็นวัดเกตครับพี่นะครับเนื้อสวยจริงคราบเดิมพี่ อ่าพี่ลองดูการแขวนการใช้ของเขาในพี่นะครับเนื้อสวยจริงและคราบเดิม อ่าพี่ลองดูนี่ผมจะไล่ค่าไปดูนี่นะครับสำหรับวัดเกตนะพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบวัดเกตเนื้อแบบเก่าๆเนื้อถึงยุคเก่าลึกปึ๊กปักนะครับผมแนะนำนะนะครับนะเอาตามความเป็นจริงนะผมแนะนำเลยพี่องค์นี้ตอบโจทย์แน่นอน นะครับวัดเกตครับพี่นะครับโอ้โหพี่ดูคาบเขาดินะครับคาบเขาธรรมชาติมากๆเลยพี่วัดเกตเอาสามสามศูนย์แล้วกันนี่สามร้อยสามสิบบาทนะครับพี่ไม่มีหรอกพี่ทั่วไปอ่ะนะครับไปได้มาในรอบเช้าพี่ดูพิมพ์ได้เลยสามสามศูนย์ราคานี้ผมว่าพี่ๆต้องต้องจัดอ่ะนะครับไม่จัดไม่ได้แล้วพี่ไม่มีอีกแล้วไม่ใช่หรอกพี่ไม่มีอีกแล้วนะครับพี่พี่จ๋าสามสามศูนย์นะครับสามสามศูนย์องค์ต่อไปครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินครับพี่นะวัดท้ายน้ำนะครับเนื้อสวยมาก สำหรับหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะ นี่ครับพี่แหมนี่เกิลเดิมๆเลยพี่วัดท้ายน้ำนะครับทางเราก็จัดให้นะครับโอ้โหท่ามกลางสายฝนอันโปรยปลายนะครับพี่พี่จ๋าเสียงฝนนี่ก็หึมเลยนะครับเสียงฝนนี่ก็หึมเลยพี่นะครับนั้นไม่มีการหยุดเล่นของเรานะครับมาสดๆเลยพี่นะครับดูดิรอยเห็นไหมวงเดือนเดิมๆนะครับวัดท้ายน้ำนะพี่นะนะครับผมอยากให้พี่ๆได้บูชากันนะครับเอารัตนาพุทธคุณนะพี่ สามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าหลวงพ่อเงินนะท้ายน้ำนะสามร้อยนะครับอันนี้จะเป็นเออเขาเรียกว่าถ้ำขุนตาลนะพี่นะครับพี่พี่จ๋าดูดิเอาดูพิมพ์ได้เลยนะครับพิมพ์เป็นไงธรรมชาติขนาดไหนพี่ๆน่าจะพอมองออกนะครับพี่พี่จ๋าธรรมชาติขนาดไหนพี่ๆน่าจะพอมองออกนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นา โอ้โหสุดจริง สุดจริงสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่เป็นไงนะครับนะเป็นยอดขุนพลครับพี่ถ้ำขุนตาล เอาสามร้อยนะครับหลังได้ผ้านะครับยอดขุนพลถ้ำขุนตาลสามร้อยบาทนะครับเราก็อุปคุตครับพี่นะครับโอ้โหดูรอยหล่อโบราณดิพี่นะครับพี่พี่จ๋าสำหรับอุปคุตนะพี่ดูร่องรอยการหล่อโบราณพี่พี่จะเข้าใจถึงธรรมชาตินะครับอ่าพี่พี่จะเข้าใจถึงธรรมชาติครับพี่หลักการหล่อโบราณเลยสำหรับอุปคุตองค์นี้นะ ดูกระแสเนื้อได้นะครับพี่จ๋าอันนี้เราไม่เราไม่เถียงเลยพี่ดูกระแสเนื้อได้นะพี่นะกระแสเนื้อเป็นตัวตัดสิน นะครับอ่ากระแสเนื้อเป็นตัวตัดสินครับพี่นะครับสำหรับอุปคุตนะ เอาเอาสามร้อย นะครับพี่พี่จ๋าอุปคุตเอาสามร้อยบาทนะครับองค์นี้เป็นพระลือครับพี่ใช่ไหมพระลือหน้ามงคลไหมเนี่ยพี่ยังดูหน้าดิโอ้โหดูหน้าดูตาดูคราบความเก่านะครับพี่จ๋าเนี่ยพระสายเหนือมันต้องแบบนี้นะครับมันต้องมีความแห้งมีความเก่านะครับอ้ามีความแห้งมีความเก่าแบบนี้ นี่คือพระสายเหนือครับพี่นะครับนะสายเหนืออันเกรียงไกรเลยล่ะ สวยมากนะครับนะสวยมากเลยพี่นะครับแล้วดูไหมร่องรอยลายนิ้วมือชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะครับพี่พี่จ๋าร่องรอยลายนิ้วมือนะชัดเจนและเป็นธรรมชาติ องค์นี้เอา สามร้อยบาทนะครับนี่ผมสามร้อยรัวๆให้เลยพี่ แน่พี่พี่ครับผมสามร้อยรัวๆให้เลยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นบางขุนพรหม นี่พี่ดูคาบเนี่ยเห็นไหมนี่บางขุนพรหมนี่บางขุนพรหมจริงๆครับพี่นะอาจจะเป็นพิมพ์พิมพ์ฐานแซมนะไม่ใช่ฐานคู่ ดูคาบเดี๋ยวบางขุนพรหมแน่นๆเลย แน่นๆเนื้อเนื้อและเน้นๆเลยพี่สำหรับบางขุนพรหมนะ โอ้เนื้อสวยจริง นะครับพี่พี่จ๋าเนื้อสวยจริงครับพี่บางขุนพรหม เอาในพี่นะราคานี้ก็ไม่จัดก็ไม่ได้ครับพี่เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับฐานแซมบางขุนพรหมครับพี่คาบกู่ชัดเจนนะครับแน่นจริง สามร้อยห้าสิบบาทนะครับใครไวใครได้นะพี่นะชุดช่วงเช้านะนะครับพี่พี่จ๋าชุดช่วงเช้านะพี่นะนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับใครไวใครได้พี่ตามสไตล์เรานะครับสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เป็นหล่อโบราณนะพี่นะชินราชครึ่งซีกสงครามเกาหลี นะครับองค์นี้เป็นชินราชครึ่งซีกครับพี่ สงครามเกาหลีนะครับตาใบเดิม นะครับพี่จ๋าตาใบเดิมครับพี่นะครับสงครามเกาหลีนะสามร้อยบาทนะครับสงครามเกาหลีจะไปสามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้องค์นี้จะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรมเหสวนครับพี่นะครับกุวังบัว เอาพี่ดูเนื้อดิอันนี้วังบัวแบบดูง่ายๆเลยนะดูง่ายและได้เดิมและหน้าแขวนและหน้าใช้ นะครับพี่ดูง่ายได้เดิมหน้าแขวนและหน้าใช้ครับพี่วังบัว วังบัวเอาห้าร้อยนะครับไม่มีแล้วพี่นะครับพาดูง่ายๆแบบนี้ราคาห้าร้อยนะและเป็นมเหสวนด้วยนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็องค์ต่อไป อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับมันจะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับเหมือนจะเป็นเนื้อเงินเลยพี่แต่ยาเขาหลุดร่อนออกไปนะครับพี่เห็นรอยขูดไหมเนี่ยตามผนังพื้นน่ะนะครับปกติจะเป็นเหรียญลงยานะแต่อันนี้ยาน่าจะหลุดร่อนออกไปพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม นะครับพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่ เอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ นะครับองค์นี้คาบกูแน่นมากนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ เนี่ยพี่ดูคาบกูดิแน่นมาก นะครับแน่นมากถึงมากที่สุดครับพี่นะครับสำหรับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะเผื่อท่านใดอยากได้พิมพ์ใหญ่ไปไว้ใช้ในกรรมนะไว้ใช้ไว้อาราธนาพุทธคุณ เอาสามร้อยหกสิบ สามหกศูนย์นะครับ เนี่ยพี่เห็นไหมได้เดิม พิมพ์ใหญ่นะเอาสามร้อยหกสิบบาทนะครับพิมพ์ใหญ่จัดไปดิพี่นะครับพิมพ์ใหญ่ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับพี่จ๋าพิมพ์ใหญ่ราคานี้ไม่มีอีกแล้วสามร้อยหกสิบบาทนะครับสามร้อยหกสิบแล้วก็องค์นี้พี่องค์นี้เป็นพระสังกระจายนะครับพี่พี่จ๋าองค์นี้เป็นพระสังกระจายครับพี่โอ้โหสวยจริงเห็นไหม สังกระจายนี่ไม่น่านะสังกระจายวัดสุทัศน์ กระแสเนื้อสุดยอดพี่นะครับน้ำทองแบบระยิบระยับเลยพี่ดูเลย นะครับองค์นี้เป็นกระแสเนื้อที่มีความความเก่า เห็นไหมนะครับองค์นี้เป็นสังกระจายวัดสุทัศน์ครับพี่ สามร้อยบาทนะครับสังกระจายวัดสุทัศน์นะเอาไปสามร้อยนะครับสังกระจายวัดสุทัศน์แล้วก็องค์นี้เป็น ซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะครับพี่พี่จ๋าขนมเปี๊ยะเนื้อสวยมาก นะครับพี่พี่ฮะขนมเปี๊ยะนี่เนื้อสวยมากนะครับ ซุ้มกอครับพี่นะครับเนี่ยโซนเนื้อเขาเหมือนไหมเหมือนเม็ดขนุนเลยไหมล่ะนะครับเหมือนเม็ดขนุนเลยไหมล่ะพี่นะครับเหมือนกันเลย เอาสามร้อยนะครับซุ้มกอ นะครับขนมเปี๊ยะนะขนมเปี๊ยะเราก็ต้องจัดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่กรุเก่า นะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่กรุเก่าสมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีซ่อมไม่มีแหว่งใดๆทั้งสิ้นพี่บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่า อันนี้น่าใช้พี่นะครับอ่าอันนี้น่าใช้ครับพี่นะครับกรุเก่าอ่ะไม่น่าใช้ตรงไหนแล้วพี่ มันไม่มีอีกแล้วดิ นะครับค่อนข้างที่จะพบเจอได้น้อยครับพี่เนี่ยใยอะไรยังอยู่ติดอยู่ด้านหลังเลยเนี่ยนะครับใยที่เขาน่าจะใส่ตลับไว้อ่ะเนี่ยดูดิเนี่ยใยยังติดอยู่เลยนะ อันนี้คือว่าเขาแกะมาเดิมๆกันเลยนะพี่นะนะครับผมว่าแบ่งให้ในชุดรอบเช้าพี่เพิ่งได้มาเลย เอาห้าร้อยบาทนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ครับพี่ไม่หักไม่ซ่อมนะ เอาเอาห้าร้อยนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่บ้านกลางพายคู่นะครับพี่จ๋าบ้านกลางพี่นะพายคู่เนื้อสวยมาก พี่ดูโซนเนื้อได้เลยเนื้อสวยมากครับพี่นะครับสำหรับบ้านกลางพายคู่นะ นะครับเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับธรรมชาติแบบนี้เอาเอาห้าร้อยบาทนะครับบ้านกลางพลายคู่ครับพี่ด้านหลังนี่เป็นคล้ายๆแบบเห็นไหมนะครับเป็นกวดรอยลอยลอยเป็นเม็ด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 เลยพี่นะเห็นไหมเป็นกวดรอยลอยลอยเป็นเม็ดเลยนะนะครับพระได้สวยพระได้เดิมพระได้ธรรมชาติ เอา เอาห้าร้อยบาทนะครับบ้านกลางนะครับบ้านกลางห้าร้อยปิดตาสองหน้าหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกเนื้อสำริดเงินครับพี่ นะครับพี่พี่จ๋าปิดตาในพี่นะนะเป็นพระปิดตาสองหน้านะครับเนื้อสำริดเงินครับพี่นะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก นะครับพี่พี่หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับพี่สองหน้านะในพี่จ๋าสองหน้านะวัดพเนียงแตกโอ้โหดูง่ายและได้เดิมเลยล่ะนะครับพี่พี่จ๋าดูง่ายและได้เดิมเลยล่ะพี่แนววัดพเนียงแตก วัดพเนียงแตกเอาเอาห้าร้อย แล้วก็สมเด็จวัดระฆังครับพี่ฐานแซมค่าแป้งแน่นมากนะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมด้วยนะค่าแป้งแน่นๆนะครับแน่นๆและได้เดิมๆนะครับพี่พี่จ๋าแน่นๆและได้เดิมๆครับพี่วัดระฆังนะครับพี่ไม่เชื่อพี่ลองดูโซนเนื้อไม่ว่าจะเป็นช่วงใบหน้าช่วงหน้าอก นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นช่วงใบหน้าช่วงหน้าอกนะครับค่าแป้งแน่นๆแบบนี้นะครับช่วงฐาน เอางี้แล้วกันพี่ดูด้านหลังเนี่ยนะครับตังอิ้วเดิมๆนะครับตังอิ้วในการโอบรัดนะครับนะในการโอบรัดเนื้อนะพี่นะ เอาสามร้อยบาทนะครับฐานแซมวัดระฆังครับพี่ค่าแป้งแน่นๆสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับสำหรับรายการสุดท้ายนะพี่นะนะครับเป็นองค์นี้เลย สำหรับองค์นี้นะครับเป็นชินราชอินโดจีนครับพี่ นะครับอันนี้เนี่ยเป็นหน้าเสาห้าไหมสวยมากครับพี่ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหน้าตาธรรมชาติข้าเบ้ารอยหล่อนะครับหลุมกวดมีทุกอย่างครับพี่นะครับพี่พี่จ๋ามีทุกอย่างครับพี่ นี่คราบเดิมครับพี่ดูความแห้งเนี่ยนะครับพี่พี่ไม่เชื่อว่ามันเก่าจริงพี่ลองดูความแห้งของเนื้อหาโลหะ นะครับอ่าพี่ลองดูความแห้งของเนื้อหาโลหะพี่พี่จะพอเข้าใจแล้วว่าพระเขาเก่าจริง เก่าจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริงครับพี่ นะครับอ่าเก่าจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริงครับพี่ในชีราอินโดจีนครับพี่นี่ส่องใกล้ๆเลยเอาแบบใกล้ๆระยะประชิดเลยอ่าเอาแบบใกล้ๆระยะประชิดเลยพี่ เอา เอาเท่าไหร่เอาไป ห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ